คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะมีพลังงานตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณบ้างหรือเปล่านะคะ คุณกำลังจะดึงดูดใครให้เข้ามาหาคุณนะคะ ควีนถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุม เดท พลังงานของคนราศีพิจิกนะคะ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 5 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟนะคะ ราศีพิจิกอยู่ในธาตุน้ำเนาะ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะ เดทเนาะ พลังงานของคนเก่าคนที่ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณทะเลาะด้วยนะคะ มีปากเสียงกัน มีความไม่เข้าใจกันหรือเปล่า อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของคุณสองคน หรืออาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่น บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาน่าจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณหรือเปล่า เพราะเป็นทั้งควีนถือดาบแล้วก็คิงถือถ้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่รักเก่า ถ้าไม่ใช่คนที่ความสัมพันธ์มันจบไปนะคะ อาจจะเป็นแค่คนที่มีประเด็นกัน มีเรื่องทะเลาะกันนะคะ เดทตรงนี้อาจจะเป็นบุคลิกของเขา เป็นคนที่ใจแข็งปากหนักไม่ค่อยพูดนะคะ อาจจะไม่ค่อยอ่อนโยน ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่หรือเปล่านะคะ ควีนถือดาบแล้วก็เดทมาด้วยกัน อาจจะเป็นคนที่บุคลิกแข็งๆ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูดคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนพูดน้อยเหมือนดอกพิกุลจะร่วงหรือเปล่านะคะ เป็นคนเจ้าอารมณ์หน่อยไหมนะคะ เป็นคนขี้หงุดหงิดง่าย แต่ว่าลึกๆในใจเขาน่าจะเป็นคิงถือถ้วยด้วยนะคะ มีความอบอุ่นอ่อนโยนอยู่ข้างในนะคะ หรือว่าไม่ชอบที่จะแสดงมุมที่อบอุ่นออกมาให้ใครได้เห็นก็ได้นะคะ จะแสดงเฉพาะมุมที่มีความเด็ดขาด มีความ เข้มแข็งนะคะ ออกมาเนาะ เป็นเหมือนทั้งผีดิบแล้วก็หุ่นยนต์ด้วยนะคะ ควีนถือดาบกับเดทเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าทำไมคุณถึงดึงดูดให้เขาเข้ามานะคะ คนที่มีบุคลิกเป็นผีดิบหรือว่าโรบอทหุ่นยนต์คนนี้นะคะ The Tower เพราะความสัมพันธ์มันจบไปแล้วหรือเปล่า ไม่ได้พบ ไม่ได้เจอ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย The Devil ยังคงมีความคิดถึง มีความจินตนาการถึง ยังตัดใจไม่ได้นะคะ ยังคงมีโซ่ตรวนที่พันธนาการถึงกันอยู่ The High Priestess นะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณ ความลึกลับของคุณนะคะ หลังจากที่เลิกลาจากกันไป เขาอาจจะติดต่อคุณไม่ได้เลย หรือว่าอาจจะไม่ได้เห็นคุณอัปเดตสถานการณ์ของคุณเลยนะคะ รู้สึกสงสัย รู้สึกอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ทำไมช่างดูลึกลับน่าค้นหาขนาดนี้นะคะ หรือว่าความอบอุ่นอ่อนโยนของคุณ ความเซนซิทีฟของคุณนะคะ ยังคงติดอยู่ในใจของเขา ทำให้เขาคิดถึง ทำให้เขานึกถึงก็ได้เหมือนกันนะคะ 10ถ้วยนะคะ มีทั้งความเป็นคู่เวรคู่กรรม แล้วก็คู่แท้นะคะ อาจจะมารู้ใจตัวเองทีหลังก็ได้นะคะ พลังงานของคุณกับเขามีความลึกลับ มีความซับซ้อนพอสมควรเนาะ น่าจะจบกันไปแล้วนะคะ มีการทะเลาะกันด้วยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์น่าจะจบไปแล้ว จบกันด้วย อาจจะมีการใช้อารมณ์ อาจมีการโมโหใส่กันนะคะ แล้วก็ The Tower เป็นอะไรที่มันจบแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะคะ อาจจะใช้อารมณ์กันเกินไปเนาะ จนทำให้ความสัมพันธ์ที่มีมันแตกสลายไปในทันทีนะคะ จบกันไปแบบดื้อๆ จบกันไปแบบต่างคนต่างไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าไม่คิดว่ามันจะบานปลายไปขนาดนี้ แล้วตัวเขาเองก็มีความเป็นคนสองขั้วสองบุคลิกนะคะ มีความเด็ดขาด มีความเชื่อมั่นในตนเองที่มากเกินไป มีอีโก้ มีฟอร์มนะคะ ควีนถือดาบเนาะ ไม่พูดมากนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงอารมณ์นะคะ ในขณะที่คิงถือถ้วยเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน พร้อมปกป้องนะคะ มีความจริงใจนะคะ น่าจะต่างคนต่างสถานการณ์นะคะ ถ้าดีๆกันอยู่ ถ้าความรักไม่มีปัญหา ก็เป็นคนที่เหมือนจะเป็นคิงถือถ้วยนะคะ มีความอบอุ่น มีความโรแมนติก มีความละมุนละไมให้กันนะคะ แต่ถ้ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกัน ก็พร้อมจะเป็นควีนถือดาบที่ ชักสีหน้ามาเลยนะคะ พร้อมจะฟาดฟันกับทุกเรื่องนะคะ หัวใจจะแข็งเป็นก้อนหินขึ้นมาเลยนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันเป็น The Tower ไปเนาะ มีการแตกสลาย มีการพังทลาย ไม่พูดไม่จานะคะ ในขณะที่ตัวเขาเองก็มีความสองขั้วสองบุคลิก ตัวคุณเองก็มีความลึกลับซับซ้อนนะคะ The High Priestess เป็นคนที่คาดเดาอารมณ์ค่อนข้างยากเดาใจไม่ค่อยถูกพอเลิกลาจากกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ ก็มีความคิดถึงมีความโหยหานะคะ The Devil เนาะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ ความคิดความรู้สึกที่มีกับคุณยังคงวิ่งวนอยู่ในหัว ลืมไม่ได้วางไม่ลงนะคะ แล้วก็ไพ่จบเป็น10ถ้วย อยากกลับมาครองคู่ อยากกลับมาอยู่ด้วยกัน อยากมาใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ คนที่คุณกำลังดึงดูดให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็มีโอกาสเหลือเกิน หรือว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้มากๆนะคะ ที่จะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ หรือว่าคนที่เลิกลาจากกันไปนั่นเองนะคะ